สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้องฝ้ายกลับมาพร้อมกับช่วง เกร็ดความรู้รอบตัว อี พี สอง จะเป็นเรื่องอะไรไปดูกันเลย ตอนความฉลาดทางอารมณ์ ความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ มีด้วยกันสามด้าน คือ ดี เก่ง สุข คืออะไรนะ หนึ่ง ดี เป็นความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และความต้องการของตนเอง เห็นใจผู้อื่น มีความรับผิดชอบ สอง เก่ง รู้จักและมีแรงจูงใจในตัวเอง การตัดสินใจและการแก้ปัญหา มีสัมพันธภาพกับผู้อื่น และสุดท้าย สุข ภูมิใจในตัวเอง พึงพอใจในชีวิต มีความสงบทางใจนั่นเอง สำหรับวันนี้น้องฝ้ายอยากให้ทุกคนเป็นคนดี เก่ง สุขกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ บ๊ายบาย